สวัสดีจ้า มื้อนี้พามานั่งเบิ่งอันเขาเจ้า ฮ้อนหลายอยู่บ้าน Hallå. Jag går rulla lite.
Gör det.
Okej. Jag går med vatten.
Ja, gå till vattnet. Ramla inte i bara.
แน่ พามาเบิ่งน้ำ มันฮ้อนจ้ะ มันฮ้อนอยู่บ้านก็เลยออกมาเบิ่งเขาเจ้าเล่นน้ำ บรรยากาศ หมู่นัดมากินนั่นตำบักหุ่งอยู่นี่ <laughs> พามาเบิ่ง พาพ่อแม่พี่น้องมาชมทะเล ทะเลสวีเดน เห็นบ่จ้ะ น้ำทะเล น้ำเขียวงามพอปานทะเลบ้านเฮาเลย เด็กน้อยพากันเล่นน้ำ คนก็หลายหลาย พ่อใหญ่นั่งถ่าอยู่พุ้น พาย่างเลาะเบิ่ง เจ้าพากันเด็กน้อยมักแล้ว แล้วมาเล่นน้ำกัน นะ น้ำสีเขียวพอปานทะเลบ้านเฮาเลยเด้อจ้ะ จ้ะ นะ พากันเล่นน้ำ หน้าฮ้อน พากันเล่นน้ำเล่นได้ งามบ่จ้ะ ทะเลงาม นี่งามอยู่ ให้เบิ่งเนาะจ้ะ พาไปหาพ่อใหญ่คือเก่า เบิ่งท่าเรือน้ำ คนมาเที่ยว ฝั่งทางพุ้นมีแต่เรือจอดเต็มเลยเลยจ้ะ พอปานทะเลอันภูเก็ตเลยเด้อจ้ะเด้อ ใส่เบิ่งน้ำ เห็นบ่จ้ะน้ำ งามเด้อ เบิ่งเขาเจ้าเล่นเรือเล่นสกีกัน ทะเลสวีเดน มาเที่ยวทะเลกันจ้า คนเล่นน้ำอยู่ฝั่งทางพู้นจ้า จบคลิปไว้แค่นี้แล้วเนาะจ้ะเนาะ จ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย